สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้พาก็มาชงเครื่องดื่มดับร้อนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการขั้นตอนของการชงชาเขียวนะคะ ก็อันแรกนะคะก็จะประกอบด้วยวัตถุดิบก็คือนะคะ ก็จะประกอบด้วยนมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานก็ใส่ไปประมาณสองออนซ์นะคะ ก็เทไปในแก้วนะคะ ก็ใช้ตวงที่เป็นปริมาตรเป็นออนซ์นะคะ หรือว่าเป็น ถ้าใครไม่มีก็กะเอาก็ได้นะคะ ประมาณช้อนชาครึ่งนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็น้ำชาเขียวนะคะ วันนี้พาก็จะเป็นน้ำชาเขียวที่พาชงแช่น้ำอุ่นไว้นะคะ ก็ใส่ไปประมาณสี่ออนซ์นะคะ ก็ เราก็เทไปสี่ออนซ์นี่นะคะ ก็จะได้นะ อันนี้นะคะ เทไปนิดนึงนะคะ ก็นะคะ ก็อันนี้ก็จะได้สี่ออนซ์นะคะ ก็เทลงไปนะคะ ใส่ในแก้วนะคะ แล้วก็ก็ต่อไปก็จะเป็นนมข้นจืดคาร์เนชั่นนะคะ ก็อันนี้นมข้นคาร์เนชั่นเราจะใช้เข้มข้นหน่อยนะคะ ก็จะใช้ประมาณสองออนซ์นะคะ ก็อันนี้ ใส่ไปประมาณสองออนซ์นะคะ ก็อันนี้นะคะ ก็เทลงไปนะคะ ก็จะใช้ประมาณสองออนซ์นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ชงนะคะ ชงนะคะก็ ชงให้นมข้นหวานแล้วก็ ชาเขียวนะคะ แล้วก็ นมข้นจืดผสมกันนะคะ ก็ ชงนะคะ ก็ใช้ชงประมาณห้าวินาทีนะคะ หรือห้าหรือหกวินาทีนะคะ ก็ชงกันไปให้ ให้น้ำชาเขียวอันนี้ใส่ตัวนะคะ อันนี้พาก็ไม่ไม่ได้ใส่น้ำตาลกับคอฟฟี่เมทนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะใช้น้ำตาลกับคอฟฟี่เมทก็ใช้ได้นะคะ ก็จะมีความอร่อยหวานมันอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ แต่วันนี้พาก็จะใช้นมข้นหวานสูตรนมข้นหวานกับ นมคาร์เนชั่นนะคะ ก็นี่นะคะ พอนม นมข้นหวานกับนมคาร์เนชั่นชาเขียวเข้ากันดีนะคะ ก็เราก็เทใส่แก้วนะคะ แก้วนะคะ ก็อาจจะเป็นแก้วสิบสองออนซ์หรือหกออนซ์ก็ได้นะคะ ก็เทน้ำแข็งพูนๆลงไปนะคะ แล้วก็เทลงไปนะคะ ก็ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ ก็ ทับหน้านะคะ ก็ ถ้าน้ำแข็งไม่พอนะคะ เราก็ใช้น้ำแข็งเติมน้ำแข็งลงไปนะคะ ก็ใส่ให้เต็มแก้วนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ก็ จากนั้นก็ทับหน้าโดยนมข้นหวานอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ใส่ลงไปทับหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความหวานมันนะคะ ก็ทีนี้ก็ปิดนะคะ ก็ พาจะไม่ใช้การคนนะคะ เพราะว่าเราคนตอนที่เราผสมชาเขียวกับนมข้นหวานแล้วนะคะ เราก็ทับหน้าด้วย นมสดเคเนชั่นนะคะ ทีเนี้ย ขั้นตอนเนี้ยที่เราทับหน้าด้วยนมเคเนชั่นก็จะมีความหวานในตัวนะคะ เวลาเรา ดูดหรืออะไรเนี้ยนมเคเนชั่นที่ทับหน้าก็จะผสมลงไปเองนะคะ ทีนี้เราก็ก็จะได้แล้วนะคะหนึ่งแก้วนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้นมชาเขียวดับร้อนนะคะก้อนนี้นะคะ อืมกำลังดีนะคะ ค่ะ ก็นี่พาก็จะเป็น มาชงปกติพาทำน้ำ พวกน้ำหวานน้ำอะไรมานานแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้โชว์ลง YouTube นะคะ ก็วันนี้จะมาโชว์ให้ดูนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะว่าต่อไปจะเป็นน้ำอะไรนะคะ แต่เป็นน้ำที่เรากินแล้วไม่เป็นโทษนะคะ ก็ บางทีถ้าชงอร่อยก็อาจจะ ไปขายได้นะคะ ตามตลาดหรืออะไรต่างๆนะคะนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก
นี่นะคะชาเขียวชาเขียว